สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับตุ๊กตาพาฝัน เบิ่งอากาศอันสลึมสลัวเนาะค่ะทางเฮือนอันหลัง บรรยากาศสวนหลังเฮือนเอ่ยลมลมพัด อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นแต่ว่าก็ เมื่อกี้นี้ฝนลงปล่อยๆหน่อยนึง อันนี้เพิ่นหยุดไปอีกเนาะค่ะเนาะ ก็กรมอุตุเพิ่นก็บอกค่ะว่ามื้อนี้มันสิมีอันมีฝนลมแล้วเป็นอากาศแบบนี้หมดมื้อว่างั้นเถอะปะ ก็เว้นแต่ว่าโชคดีก็แดดออกมาก็จ้าๆก็เฮออีกบรรยากาศนึงเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็เอ็ดแต่ข้าวต้มกาแฟยังบ่สุกค่ะ ก็เลยอันนั่งไปนั่งมาก็เลย คุยกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตามประสาคลิปทั่วไป คลิปอันแม่บ้านยุโรป <laughs> อากาศครึ้มค่ะ ฝนกำลังจะตก อากาศก็เย็นนิดๆเนาะค่ะเนาะ ที่จริงแล้วมื้อนี้ก็ต้องไปอันเอ้ยก็ต้องมีธุระออกไปข้างนอกเด้อค่ะ แต่ว่าบ่ได้ไปไกลดอกค่ะ ว่าน่ะย่างไปจักหน่อย ก็เลยนั่งนั่งจึงค่ะ คลิปนี้นั่งจึงจักหน่อยก่อน นั่งจึงนี่เอ็ดแต่ค่ะ เพราะว่าเจ็บฝ่าตีน ขอโทษนะคะเนาะ คำพื้นๆบ้านเฮาเนาะ ฝ่าเท้าเนี่ยค่ะ เจ็บเจ็บเมื่อวานนี้หัน เมื่อวานนี้ปกติเอ้ยสิอัน พักหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าเอาเท้าขึ้นแล้วมันขาสูงๆแด่หน่อยนึง แต่ว่าเมื่อวานนี้มันรู้สึกว่าเป็นอัน ความรู้สึกว่าดีว่าตัวผู้เจ้าอัน รู้สึกบ่ปวดเยอะก็เลยอัน บ่ได้อันบ่ได้อันบ่ได้นอนพักค่ะ ก็เลยอันเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้เนาะค่ะ บัดนี้ตอนแลงมามันเริ่มปวด ปวดนี่ โอ้ คำพูดละทนความปวดได้นี่ก็เก่งเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็ว่า เอ้ยตุ๊กตาก็ว่าเอ้ยอันนี้ก็บ่ค่อยบ่นนะคะ โอ๊ยปวดนี่คือเต้นระบำเลยค่ะ ไอ้เส้นนำฝ่าอัน ฝ่าเท้าเฮานี่เต้นระบำขึ้นมาฮอดบีแข้งเลย ก็เลยไปอัน ห้าโมงแลงแล้วค่ะ ก็เลยบอกแฟนว่าโอ้เฮาน่ะนอนนำอันนี้เอาขาขึ้นนำ บังนี่จักหน่อยเพิ่นว่านอนโลดเพิ่นว่าตัวบ่ได้พักมื้อนี้ว่า เพราะว่าตอนกลางวันก็รู้สึกว่าดีอยู่สิค่ะ วันนี้ตามอันหัวค่ำอะมันเป็นการปวดเนาะค่ะเนาะเจ็บปวด เจ็บปวดนี่ก็ทำให้เฮาอัน จิตถอยกันนะคะอ่อนแอแต่ก็บ่เป็นดอกค่ะเพราะว่าก็ต้องฮึดสู้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วง มันก็ต้องหายไปนะคะแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ว่าเอออย่างมัน ช่วงร่างกายที่มันต้องปรับตัวมันก็เลยยากๆอยู่นะคะก็ต้องใจแข็งค่ะ ใจอันสู้เต็มที่ว่าเฮ้ยมันเกินร้อยว่างั้นเถอะปะก็บอกตัวเองนะคะว่าให้เกินร้อยเด้อตุ๊กตาว่า เพราะว่าเฮานำมาอ่อนแอบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยนอนพักน้อยนึงสัก ชั่วโมงเนี่ยค่ะเมื่อวานเนี่ย ก็ค่อยทุเลาลงนิดนึงก็เลยมาทายา ทายาแล้วจากนั้นก็เอ็ดแต่มาเอ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ เอ็ดกับข้าวอัน ง่ายๆเนาะค่ะพากันกิน แล้วก็เลยนั่งอยู่จักน้อยแล้วก็เลยอันพากันขึ้นนอนค่ะเอ้ยก็เลย ก็บ่แม่นว่าหลับหรอกค่ะถ้าหลับได้ก็ดีมันบ่หลับเพราะว่ามันปวดอยู่ตุ๊บๆซิเนี่ยค่ะ ก็กินยาเด้อค่ะหมอยาเพิ่นยาของคุณหมอเพิ่นให้มาเอ้ยก็กิน ก็ นอนก็หลับๆตื่นๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันปวดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะก็เลยนึกนึกในตัวเองอันนึก นึกว่าเออมันก็เป็นวิถีชีวิตหนึ่งของอันร่างกายเนาะค่ะเนาะถ้าว่าเราอัน บ่ได้โดนความเจ็บปวดมันก็บ่รู้ว่ามันปวดมันเป็นแบบใดแม่นบ่คะรู้อยู่ว่าปวดเนาะค่ะเนาะเป็นอัน ไข้เป็นเตออันล้มเลิ้มนี่มันก็ปวดอีกแบบนึงอันนี้มันปวดตาม เส้นเอ็นเนาะค่ะเนาะเส้นเอ็นตามเซลล์ของเรา เพราะว่าระบบของเอยนี่มัน น้ำตาลมันสูงเกินพิกัดนะคะคุณหมอเพิ่นบอกบัดนี้มันเฮามาฉีดอินซูลินมากินยาแล้ว มันมาปรับ ร่างกายมาปรับเซลล์เขามันนี่ก็เซลล์เฮามัน มันอันนั้นมันอันนั้นแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นระยะเวลาเหิงว่างั้นเถอะปะมันก็เลยทำให้ร่างกายเฮามันเจ็บปวดค่ะเห็นเพิ่นหมอเพิ่นบอกเพิ่นบอกแบบนี้เด้อค่ะ เอ้ยก็ใช้ตามที่เพิ่นนั้น ที่เอ้ยไปหาแล้วเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ต้องแบบนั้นล่ะเพราะว่าเพราะว่าร่างกายเฮามันเออเลอมานานว่างั้นเถอะปะ บัดนี้มาเจออันเมื่อมันเข้าสภาพก็ มันก็น้ำตาลเอ้ยก็ปกติแล้วค่ะเดี๋ยวนี้เพราะว่าเอ้ยกินทั้งกินทั้งฉีดเอ้ยก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะแต่ก็สำหรับคนที่เป็นน้ำตาลแล้วบ่ได้เป็นคือเอ้ยตุ๊กตานี่ถือว่าโชคดีเด้อค่ะเด้อ ว่ากันตรงๆโชคดีบ่ได้เจ็บหั้นเจ็บนี่ลางคนเจ็บ บ่กี่มื้อก็เซาสิค่ะเอ้ยพะมามันหึงอยู่ค่ะ มันหึงมันก็เลยอัน ทำให้ตัวเองอยากท้อเป็นบางมื้อเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่ท้อค่ะเพราะว่า ใจเกินร้อยค่ะ <laughs> มันก็ต้องเซามันก็ค่อยเซาเป็นนั้นค่อยๆไปแต่ว่ามันต้องใช้เวลาคุณหมอเพิ่นบอกบางคนก็เป็น ถ้าว่าโชคร้ายก็ เส้นเอ็นเส้นนั้น ระบบเซลล์ใหม่นี่ก็ มันรวนเนาะค่ะเนาะก็ทำให้เป็นโรคอีกแบบอันนึงที่ว่ามัน เจ็บปวดไปตลอดชีวิตก็มีเพิ่นบอกว่าแต่ว่ากรณีของเอยนี่ก็คิดว่าบ่เป็นแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหลังจากเอยก็เพิ่นก็เอายามากินนะคะหลังจาก เดือนนึงก็ไปอัน พ้อเพิ่นใหม่เนาะค่ะเนาะไปเช็กไปตรวจแล้วมันก็น่ะวัดสภาพอัน ระบบทางอันเส้นเอ็นว่ามันเป็นแบบใดจังซี้ค่ะก็ดีคือกันค่ะ ก็หาหมอหลายค่ะทั้งหมอบ้านหมออัน internist หมออัน special นะคะ สามหมอเคยหาเดี๋ยวนี้ สามหมอก็สามโรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าโรงพยาบาลถ้าไปโรงพยาบาลเดียวมันท่าหึง แฟนเอ้ยก็เลยอัพนัดพันก็เลยได้ไปก่อนก็โชคดีไปค่ะ พันก็เลยให้ยามากินอันแก้ปวดนี่ค่ะ แต่ว่ามันก็บ่แม่นว่าหายเลยเด้อค่ะ มันบ่ได้หายไปพันเนาะค่ะเนาะ เพราะมันต้องใช้เวลา แต่ก็ยังดีค่ะ เอ้ยก็ยังโอ้ดีใจเด้อ เพราะว่าอันมันบ่ถึงกับตรงมันท่าสามเดือนเสียค่ะ บางที่บางโรงพยาบาลท่าสามเดือน เพราะว่าพันเต็มหมดก็มีค่ะ แต่ว่าโรงพยาบาลบ้านเฮานี่ไปตอนเนื้อก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะเอกชนก็เยอะแม่นบ่ค่ะ แต่อยู่ทางยุโรปนี่มันคนละระบบ แต่เอ้ยตุ๊กตาก็ถือว่าโชคดีที่ได้ไปก่อน ก็ระบบปวดก็ค่อยทุเลาลงเป็นบางมื้อค่ะ แต่ว่าถ้ามื้อเหลือเฮาเอ้ยบ่ได้พักเมื่อวานนี้ก็คิดว่าตัวเองนั้นคักแล้วสิบัดนี้ตอนแรงมามาพันบ่เป็นคือเฮาเว้าเด้อค่ะ เจ็บนี่อันเจ็บนี่ความเจ็บปวดนี่บ่ฮือเว้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่ากันตรงๆ อันนี้ก็จมมาฟังโดยตรงเลยเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้เหลือบ่ได้เป็นก็ถือว่าโชคดีค่ะ ถ้าผู้เหลือเป็นแล้วก็เข้มแข็งเนาะค่ะเนาะ ต้องดูแลตัวเองว่างั้นเถอะปะ บางคนมันเป็นมันก็บ่ได้เป็นแบบเอยก็มีค่ะ มันเป็นแล้วมันก็ฉีดยาหรือว่ากินยาแล้วก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะ อันนั้นก็ถือว่าโชคดีนะคะ มันก็มีบ่กี่คนที่ว่าน่ะเป็นกรณีอย่างนั้นของเอยเป็นนี้ว่างั้นเถอะปะ แต่ว่ามันก็ยังดีขึ้นเรื่อยๆ บ่แม่นว่าอ้าวเอ้ยตุ๊กตาเราเว้าเรื่องเจ็บป่วยอีกแล้ว เพราะว่าก็เล่าสู่กันฟังค่ะ นั่งทาต้มกาแฟอย่างบ่สุกก็เลยเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ บางทีอาจจะเป็นนั้นอุทาหรณ์สำหรับเพื่อนบางคนที่ว่าเจอคือเอ้ยก็มีเนาะค่ะเนาะ ถ้าเจอแล้วมันเจ็บปวดแล้วมันก็เมื่อยค่ะ มันเมื่อยมันบ่มีแหงย่างมันก็เจ็บไปหมด อืม ก็แต่ก็เอ้ยก็บ่แม่นว่าเป็นคนสร้างจมเด้อค่ะ บ่ บ่เป็น เพราะว่าเอ้ยเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วสำหรับตัวเอ้ย อันนี้มันเกินเนาะค่ะเนาะ มันเกินก็เลยเว้าให้ฟังค่ะ เว้าให้ฟังหาเพื่อนๆก็ได้ระบายนำแม่นบ่คะ <laughs> อ่ะ อันนี้ก็อันถ้ากดมาเจอก็ถ้าว่าอันบ่ถูกใจก็เลื่อนไปค่ะ ถ้าว่าถูกใจอ่ะเราเว้าเติมมื้อนี้เรามาจมเตอฟังอีแล้วก็ฟังกันค่ะ ถ้าว่าอุ้ยเราจมพันก็เป็นเมิดบ้านเมิดเมืองทั่วโลกนี่ก็บ่ว่ากันค่ะ อันนี้ก็นานาจิตตังเนาะค่ะเนาะ ตามใจคนฟังตามใจคนดูเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน อันนี้ก็เสี้ยวหนึ่งของการทำคลิปค่ะ ก็เล่าให้ฟังอันมันเป็นวิถีชีวิต วิถีชีวิตของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ อ่ะ เอ้ยน่ะไปเบิ่งกาแฟเอ้ยจักหน่อยมันน่ะสุกแล้ว แล้วก็จังมากินกาแฟอันตั้งนั่งคุยกันเนาะค่ะเนาะ บ่คุยก็นั่งจิบกาแฟไปนำกัน เบิ่งบรรยากาศอันมืดๆครึ้มๆทางยุโรปค่ะตอนนี้ อากาศเย็นอยู่ค่ะ เอ้ยตุ๊กตาพาฝันกับอวยพรเด้อเพื่อนๆทุกบ้านทุกคน สุขภาพพลานามัยแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็แฮปปี้ในตัวเองค่ะ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราดูแลตัวเองแล้วเราก็ต้องไปอัน ดูแลตัวเองดีเราก็ได้ไปเบิ่งคนรอบข้างแม่นบ่คะแล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อโชคดีกันทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ